สวัสดีครับ ผมประเสริฐเทพภาพ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ หัวหน้ากลุ่มงานระบบเครือข่าย สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา กลุ่มงานระบบเครือข่าย มีภาระหน้าที่ในการให้บริการสารสนเทศสำหรับผู้บริหาร คณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ให้สามารถใช้บริการสารสนเทศได้จากทุกที่ทุกเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประกอบไปด้วย 6 เขตพื้นที่และ 1 สถาบันวิจัยได้แก่ เขตพื้นที่ภาคพายัพเชียงใหม่ เขตพื้นที่ลำปาง เขตพื้นที่เชียงราย เขตพื้นที่น่าน เขตพื้นที่ตาก เขตพื้นที่พิษณุโลก และสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตรลำปาง การให้บริการสารสนเทศไปยัง 6 เขตพื้นที่ และ 1 สถาบันวิจัยดังกล่าว เป็นลักษณะของการรวมศูนย์ คือ ทุกเขตพื้นที่จะเชื่อมโยงโครงข่ายสารสนเทศมายังสำนักวิทยาบริการจำนวน 2 วงจร คือ วงจรข้อมูลสำหรับใช้ทางด้านอินเทอร์เน็ต และวงจรสื่อสารสำหรับให้บริการทางด้านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อการเรียนการสอนและการประชุมทางไกล เนื่องจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มีพื้นที่ที่ห่างไกลกัน เราจึงต้องใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัย ช่วยในการตรวจสอบสถานะการให้บริการด้านต่างๆ อาทิเช่น ระบบ Device Monitor Traffic Monitor Security Monitor เป็นต้น เพื่อให้สมาชิกผู้ใช้บริการทุกคน สามารถใช้งานระบบสารสนเทศได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เราก็มีทีมงานประจำเขตพื้นที่ เขตพื้นที่ละ 2 คน คอยปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านระบบคอมพิวเตอร์ และระบบสื่อสาร แต่หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เราก็มีทีมงานคอยปฏิบัติงานเขตพื้นที่ละ 2 คน เพื่อคอยแก้ไขปัญหาทางด้านระบบคอมพิวเตอร์และระบบสื่อสาร ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครือข่ายแบบมีสายหรือไร้สาย ระบบโทรศัพท์พื้นฐาน และระบบกล้องวงจรปิด สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังมีบริการอื่น ๆ อีกมากมาย ท่านสามารถตรวจสอบและเข้าใช้บริการได้จากเว็บไซต์ของสำนักวิทยาบริการ ดังนี้ หากสมาชิกผู้ใช้บริการต้องการเสนอแนะความคิดเห็น หรือต้องการให้แก้ไขปัญหา สามารถเข้าไปแจ้งได้ที่แฟนเพจของกลุ่มงานระบบเครือข่าย ที่ชื่อว่า RMUTL ARIT Service หรือแจ้งได้ที่แฟนเพจของสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ชื่อว่า ARIT RMUTL สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ